มาครับปลามาเสาะมิ่นนะครับวันนี้ พอข้างสระนี่เนาะ หนาว อากาศมันร้อนแล้วครับ มันน่าจะลงมาอยู่ข้างสระนี่นะ แมงดูนี่ ตึ๊บล่ำกลมอยู่ เปงล่ำกลมอยู่ โอ้ครับ นี่ครับอยู่อย่างเปงครับนี่ครับ จะอีดีครับ ลูก มาอยู่ที่อีเดะอยู่เปงเดียวละ มา ขอลุยกันลุยจะได้เนี่ย เอาจะได้เนี่ยมาขอเตรียมตัวกันครับ นี่นะครับ เตรียมอุปกรณ์กันครับ นี่นะครับ พอดูจะมียังก่อน ตั้งกลางน่าจะมีนะครับ หมยอมแตกครับ หมยอมออกจากหมู หมยอมออกจากห้างมัน ขอตัดกันครับ ก็จะหายจะได้เนี่ย เดี๋ยวไปว่ากันใหม่เนาะ นี่นะครับ ได้ลงมาแล้วครับ โอ้ดูโอ้ดูเออ ได้อยู่ครับทางนี้ก็ โอเคอยู่ครับ นี่นะครับ หางงามๆครับ โอ้โหน้ำมันดู หัวน้ำก็มีนะครับยังปิดตาเลยครับแต่เต็มแทบจะทุกรู้แล้วครับ